จงใจพระ พบกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธครับที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสที่นะ เออ ก็จะต้องร้องเพลง Jingle Bell Jingle Bell นะ <laughs> เออ ไทยเรามีอย่างว่าทุกประเพณีทุกประเทศนะครับ รับหมด วันนี้ก็จะคุยเรื่องเขมรสักทีนะครับนะว่า ความขัดแย้งอันเนี้ยมันจะเป็นยังไง จริงๆแล้วครับ ฮุนเซนนี่นะฮะ จะหมดวาสนาโน่นเลยปีเจ็ดหนึ่ง ปีเจ็ดหนึ่งนะครับนะ ช่วงนั้นดาวเสาร์ยก ดาวเสาร์ยกยี่สิบสี่กุมภานะฮะ ก็เสาร์มาตรงนี้แหละครับนะ เป็นประ เพราะดาวเสาร์เป็นดาวประจำประเทศเขมรครับนะ เป็นประมันก็หมดฤทธิ์ดีครับนะฮะ ไทยจะเข้าไปยึดกัมพูชา จะสิ้นยุคของฮุนเซนแล้วครับนะ ก็หมายความว่า เอามาเป็นเป็นเป็นพวกเป็น คือยึดในที่นี้เราไม่ได้เข้าไปปกครองนะฮะ มันต้องมีคนของเราตัวแทนเข้าไป เอาว่า มันจะแพ้เราอย่างนี้ดีกว่า เราจะแพ้เรา โอ้ยไปดูผมต้องไปย้อนดูมันปีสองห้าสามแปดนะ ปีสองห้าสามแปดที่มีเขมรสามฝ่ายอ่ะ ก็มีอะไรมี มีพวกเฮงซัมรินใช่ไหม แล้วก็มีสีหนุ แล้วก็มีฝ่ายนะเขมรแดงใช่ไหม โอ้ย มันเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ก็เรื่องของดาวนะ การเปลี่ยนแปลงอายุ เขมรนี่มันเปลี่ยนอยู่เรื่อยแหละ ใช่ไหมดาวดาวมัน เวลาสีกันเนี่ยมันเปลี่ยนง่ายนะ แล้วก็ดาวเสาร์เป็นดาวประจำประเทศมันก็เลย เหนื่อยอ่ะนะเหนื่อยอ่ะมีแต่เรื่องทุกข์ ประชาชนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ ลำบากตลอดนะ ไทยก็ช่วยตลอดนะไทยก็ช่วยตลอดในฐานะที่ว่า เป็นเพื่อนบ้านชายแดนติดกันแล้วครับนะ ให้มันเข้ากับพอดีนะ หกเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยมันจะเกิดสงครามโลกเนี่ยมันปีหน้าเจ็ดศูนย์เนี่ย เจ็ดหนึ่งโอ้โหเยอะมาก คือช่วงนี้ผมไม่เคยกล้าพยากรณ์อะไรแล้วครับนะ มันเปลี่ยนเร็วอ่ะมันเปลี่ยนเร็วมาก ถ้าเปลี่ยนเร็วเนี่ยมันก็ ก็ผิดพลาดได้ง่ายนะ เพราะว่าสถานการณ์ของดวงดาวบนท้องฟ้าเนี่ย มันโดนเขาเรียกโดนสนามแม่เหล็ก พวกไอ้ พวกดาวเทียมอะนะ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง เร็วนะ คือ มนุษย์แล้วครับมันทำให้ทำให้ทำให้มันเปลี่ยนแปลง ขึ้นไปยึดครอง พวกดาวเคราะห์น้อยมันจะดาวจันทร์อย่างดาวอังคารอย่างนี้นะ แล้วยังถามมีดาวเทียมเข้าไปอีกนะ สร้างดาวเทียมเข้าไปอีกเยอะแยะนะ ผมก็ยังไม่รู้ว่า จุดจบของโลกมันอยู่ตรงไหนนะ ถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมานี่นะ ทุกคนจะจะอะไรไหม เออโลกโลกมันก็แค่เป็น ดาวเคราะห์เล็กๆนะอยู่ในอยู่ในระบบ สุริยะจักรวาล แล้วสุริยะจักรวาลเนี่ย มันก็อยู่ในกาแล็กซี่อยู่ในกาแล็กซี่นะ มันก็เป็นเป็น กาแล็กซี่เล็กๆนะอีกส่วนหนึ่งของจักรวาล มองแล้วมองแล้วมันมันเนี้ย ถ้าเราเรานั่งมองแล้วมันมันถ้าเราไปยักษ์ใหญ่ๆมองนะ มองโลกแล้วครับมันก็มันก็มดมันก็ปลวกอะนะ เออ แล้วมันก็เป็นวิญญาณมีเป็นพลังงานเนี่ย เวียนว่ายตายเกิดนะครับที่มันตรงนี้แหละ เวียนว่ายตายเกิดมานี่แหละมันจะต้องไปเกิดใหม่แล้วไหม วิธีการที่มนุษย์เราเก่ง สามารถที่จะ เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงฟื้นฟูนะหรือแก้ไข ตั้งแต่โลกเราร้อนแล้วก็เย็นนะครับนะ เมื่อหลายล้านปีมาเนี่ยนะเนี่ยเนี่ย มันก็พัฒนามาเรื่อยนะ มาถึงเวลามันก็จะต้องสิ้นสุดไปตามกาลเวลาของมันนะครับนะ มันมีเวลามันมีเวลา ฉะนั้นคนเราเนี่ย เวลาตายมันจะเป็นเป็นพลังงานนะ พลังงานก็เรียกว่าพลังงาน อิเล็กตรอนโปรตอน แล้วก็นิวตรอน ฉะนั้นถ้าเราจะสร้างพลังงานนิวตรอนนะ โปรตอนนี่นะครับ มันจะมีสายสาย สายสายบวกกับสายลบ บวกก็คือบุญ ลบก็คือบาปมันแปลกนะ แต่พอไปถอดตัวเลขบาปกับบุญนี่นะครับ เออมันเป็นไปได้จริงๆนะ คำว่าบาปนะฮะ บอยไม้สอง สระอาหนึ่งปอปลาสอง รวมเป็นห้า เสร็จแล้ว บุญ บอใบไม้หนึ่งสระอุหนึ่งเออบอใบไม้สองสระอุหนึ่งปอปลา ยอหญิง ยอหญิงสี่ ได้เลขเจ็ด เอ้แล้วก็แปลกนะ เจ็ดกับห้าเนี่ย เป็นประธานก็สายฝ่ายฝ่ายบาปก็บุญนะครับ สุภเคราะห์ กับบาปเคราะห์ มันมันมันสนุกอะถ้าเราถอดไปเรื่อยๆแล้วเออ ฉะนั้นทุกอย่างที่มันกำหนดขึ้นนะครับเป็นอักษรจีนอักษร อังกฤษนะฮะ เออแล้วก็อักษร ไทยนะฮะ มันถูกจักรวาล กำหนดไว้หมดแล้วนะ ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้เออ เอ้ยเนี่ยเลยมันมันจะบอกว่า กว่าจะค้นพบนี่นะครับ จะแก่แล้วแก่จนหมดสภาพแล้ว <laughs> ก็บอกให้คนรุ่นใหม่ได้รู้นะว่าเนี่ย เรื่องนี้เป็นเรื่องทางเรื่อง ทางธรรมชาติ มันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นมันเป็นโหราศาสตร์เป็นไสยศาสตร์ มันเป็นศาสตร์หมดแล้วครับนะก็เอามาคุยกัน นะ อย่างน้อยก็อาจจะเป็นข้อมูลนะครับ ในการที่จะนำไปวิเคราะห์วิจัย ทำอะไรต่อกันนะครับนะ ทุกอย่างเนี่ยมันถูกกำหนดหมดแล้วครับฟ้าลิขิตไว้หมดแล้ว เขาจะบอกว่า จักรวาลลิขิตไว้หมดแล้วนะ ว่าคนนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันมี หลายประเทศนะ หายนะ เคยมีประเทศที่รุ่งเรืองแล้วหายไปนะจากโลกเนี่ย มันจมอยู่ในทะเลอ่ะหายไปเลย เนี่ย ผมก็ก็ก็มองดูนะ แต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ย ตั้งแต่ยุคโน้นยุคสมัยก่อนสมัยยุคหิน ยุคเหล็กนะยุคเหล็กแล้วก็มา เนี่ยยุคยุคสมัยนี้ยุคอะไร โอ้ เยอะมาก ก็เพียงแต่ว่าให้รู้ว่าเนี่ย ทุกสิ่งทุกคนนี่เนี่ยมันเป็นธรรมชาติ มากับธรรมชาติแล้วก็ไปกับธรรมชาติ หมุนเวียนไปอยู่เรื่อยครับไม่ไม่จบไม่สิ้น เพียงแต่ว่า เราไม่อยากจะหมุนเวียน ว่ายตายเกิด อย่างที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้นะครับนะ เราก็มีวิธีการนะ ก็เอามาคุยกันนะครับนะ ตามอิทธิพลดาวที่เราเรียนรู้นะ ตอนนี้ก็ต้องดูกันนะครับว่า การเมืองไทยจะเป็นยังไง ตอนนี้ยังคุยไม่ชัดนะครับเพราะยังไม่แน่ใจนะพูดพูดนะ ยังไม่แน่ใจว่า จะมีรัฐบาล จะมีรัฐบาลหลังเลือกตั้งหรือเปล่ายังไม่รู้นะ <laughs> พอหลังเลือกตั้งมาแล้วเนี่ยนะ วันที่แปดกุมภาพันธ์นี่นะครับนะ มันเกิด เกิดไม่ลงตัวนะ มีเรื่องขัดแย้งกันอีกนะครับนะ ก็อย่างที่บอก ช่วงนี้ถึงพฤษภาปีหน้านะ ดาวมันเปลี่ยนแปลงเยอะดาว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 ประเทศไทยอยู่ในมุมไม่ดีด้วย ต้องหลังมิถุนาไปแล้วล่ะครับนะ เราจึงจะสงบจึงจะสบายอยู่กันยาวละนะเนี่ย ก็ก็ไม่รู้นะ อาจจะมีโหรอื่นคนดูอื่นก็ดูอะไรกันไว้แต่ว่า อาจจะมันก็ที่นี่มีเยอะนะ ดูในโซเชียลเนี่ยมีเยอะมาก เราก็ว่าตามดาวนะ ว่าตามดาวตามอิทธิพลดาวนะครับว่าจะไปอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็คุยคุยไงยังก็เหมือนเดิมกันนะ ถ้าดูดาวนะการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง เพียงแต่ว่าเมื่อเรารู้ดาวเนี่ย รู้อิทธิพลของดาวเนี่ยสนามแม่เหล็กมันแปรปรวนนี่นะ เราจะ เอาประโยชน์ตรงนั้นมาทำยังไง ก็หมายความว่าเหมือนกับเรามีเครื่องแปลงอะนะ เครื่องแปลงสัญญาณเนี่ยไหม แล้วก็แปลงสัญญาณร้ายให้กลายเป็นดี <laughs> นี่คือมนุษย์ครับนะ ที่ เรียนรู้กันแล้วแก้ไขเก่งนะ เราจะทำยังไงให้ร้ายกลายเป็นดี ทุกอย่างมันเป็นอิเล็กตรอนโปรตอนครับแล้วก็นิวตรอน นะ พวกนี้มันโอ้โหมันเจาะใช้ลงมาน่าจะ ตัวจริงๆแล้วนะพลังมันอยู่ที่ดวงอาทิตย์ครับ สุริยะจักรวาลครับนะตัวนี้ ลองหลับง่ายๆถ้าอาทิตย์อาทิตย์ลำดับทีนะ โลกก็ไม่ไหวโลกก็ไม่มี ตายหมดแล้วครับไม่มีดวงอาทิตย์เลยนะ นี่คือธรรมชาติ ครับ ก็คุยกันนะครับวันนี้มีอะไรก็โทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่นะครับ มูลนิธิเก่งกาจโหราศาสตร์นะครับ เราผู้เจาะจักรวาลนะเข้ามาในธรรมชาติ แล้วก็มีวิธีแก้ไขของเราอะนะ โดยที่ เอฟ ซี ทั้งหลายก็ติดตามกันมาคงจะทราบ คุยกันมาเยอะแล้วนะจนเรามีบทสรุปแล้วนะ จะแก้แก้ดียังไงครับมาเลยครับนะมาเลยครับนะ โทรมานี่เลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ แก้กันเรื่องจักรวาลเลยครับแก้กันเรื่องชาติหน้า ภพหน้า เราจะไปยังไง เราสามารถจะเลือกเกิดได้ไม่ได้ได้สบายมากนะ มีมีอะไรไหม
ครับคุณภูภูบอกสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
คุณประกอบสวัสดีวันพุธครับ คุณศรีฟองสวัสดีครับอาจารย์
ครับผม
คุณสายพิน ถามว่าเกิดวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหนึ่งหนึ่ง ปีวอก ขายน้ำกับพืชเกษตร ควรเลือกแบบไหนขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ขายน้ำดีขายน้ำดีท่านดาวจันทร์นะ คุณเกิดวันจันทร์ใช่ไหม
ใช่
คุณจะรวยนู่นแหละ ก็ก็โอเคตอนหนุ่มมันก็จะดีดีสามสิบกว่า วันจันทร์ก็สิบ สิบห้านะ ก็ประมาณสี่สิบขึ้นเลยครับนะ จะร่ำรวย
คุณรุจิการ สวัสดีวันพุธค่ะอาจารย์แอดมินและแฟนรายการทุกท่าน
ครับผม
ขอให้ศึกไทยเขมรจบลงเสียทีเถิด เราสูญเสียทหารกล้ารายที่ ยี่สิบสาม แล้ว ขอให้จงยุติ ไทยชนะเขมรด้วยเถิดสาธุ
มันยังไม่หมดครับแล้วมันยังมันยัง สูญเสียน้อยนะยังมันจะต้องสูญเสียเพิ่มครับนะ มันเป็นธรรมดาครับมนุษย์แหละครับนะ ผมผมนั่งดูถอดชื่อนะ พวกทหารที่ต่างๆที่ผู้ผู้กล้าทั้งหลายนะ ก็ผู้กล้านี่ดาวบาปเคราะห์กันเลยนะ ตกเลขบาปเคราะห์ทั้งนั้นเลย นะ ฉะนั้นใครจะไปแนวหน้าเนี่ย ต้องเปลี่ยนชื่อให้มันเป็นสุภเคราะห์นะฮะจะได้แคล้วคลาด
คุณอเรวา มาไม่ทันอาจารย์
ครับ
เพื่อไทยสองใบ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยศนันท์ วงศ์สวัสดิ์ สุภาพอ่อนน้อมถ่อมตน คิดบวกสร้างสรรค์ สมองเป็นเลิศ ประเทศชาติเจริญเพราะผู้นำฉลาด
คือยศนันนี่นะ ดวงแกดีนะแกนุ่มนวลดีแล้วก็ แกแกเป็นก็โอเคนะ แต่เป็นนายกแน่แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย คือต้องเป็นเสียงข้างมากนะหลังหลังเลือกตั้งนี่แหละ ต้องปีนู้นนะเพื่อไทยจะมากลับมาฟื้นเนี่ยนะ พอสีแดงเนี่ยมันอยู่ยาวสิบสามปี ดาวเนปจูนเนี่ยนะ เอ่อหลังอีกสองปีไปแล้วจะดี ช่วงนี้มันมีดาวเสาร์ไปอยู่นะครับไม่ค่อยจะดี ต้องปีเจ็ดหนึ่งไปแล้วครับนะเจ็ดหนึ่งนะ ช่วงนั้นแหละครับเพื่อไทยจะกลับมา กับ สีแดงจะกลับมาใหญ่นะ
คุณจุ๊บบอกสวัสดีครับ
ครับผม
หมดแล้ว
ก็จะได้สบายใจกันนะครับนะ พวก พวกสีแดงนะครับนะ รักรักผมว่าคนที่รักสีแดงนี่ถูกนะ สีแดงเนี่ยคือชีวิตนะ เลือดนะโลหิตก็สีแดงนะ ถ้าร่างกายไม่มีสีแดงนี่ หมายถึงว่าตายแล้วครับนะ <laughs> ฉะนั้นถึงบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นไปตามธรรมชาติ ฝืนไม่ได้ครับนะฝืนไม่ได้ สิ่งที่จะฝืนได้ก็คือนี่แหละครับ มูลนิธิเก่งกาจโหราศาสตร์ครับ กำลังทำอะไร ที่เรียกว่า เจาะจักรวาลน่ะผ่านฟ้าผ่าน ผ่านไอ้วิกฤตต่างๆได้นะครับนะ โดยที่เราเราต้องใช้ให้เป็นนะ คอยใช้ให้เป็น นะ ก็เลยบอกให้รู้ว่าเนี่ย มนุษย์เราเก่ง แก้ไขได้ทุกอย่างเพียงแต่ว่า สิ่งที่ทำนั้นนะครับมันต้องดูว่า ทำเพื่ออะไร ถ้าทำเพื่อมวลมนุษย์ ในทางเขาเรียกนะ ช่วยช่วยช่วยคนตกยากช่วยคนลำบาก แก้ไขให้ดีนะครับนะอันนี้ก็ดี แต่ถ้าทำเพื่อ อ่าเป็นธุรกิจนะครับ เอาไป หลอกลวงหรือสร้างภาพอย่างนี้นะ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ครับนะพลังลบมันจะทำทำลายหมายถึงว่า ฝ่ายอสูรเขามันจะทำลายนะครับนะ ลำบากนะเวลาพูดจะพูดเรื่องเนี้ย คนจะหนีหมดหลับหมด เพราะมันลึกจนไม่รู้ไม่เข้าใจ เอาง่ายๆแล้วกันนะครับ ถ้าท่านอยากจะให้ทุกอย่างดีแคล้วคลาดนะครับนะ เราก็ทำคิดทำอยู่นะครับทำคิดทำอยู่ แล้วก็ สำเร็จไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ที่จะให้ท่านเอาไป เอาไปใช้บูชานะ เอาไว้เป็นสื่อรับพลังบวกนะครับ เอาครับเอานี้เอาแค่นี้แหละครับนะมีปัญหาอะไรก็โทรมานะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่ รอไว้ปีใหม่แล้วกันนะครับโครงการใหม่ๆเราจะได้มาคุยกันนะครับ
ใบพูดนะครับ
เอ่อวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับดรกิต กฤษณภูมินะครับ เอ่อประคุณศิลป์นะครับ อันนี้ได้บริจาคเงินมา สามพัน บาท เป็นค่าสมาชิกถาวรนะครับ รวม ยี่สิบเอ็ด ครั้งครับนะก็โอเคครับนะ ก็มาครึ่งทางแล้วครับ ก็สาธุยินดีในบุญนะครับ ส่วนท่านที่สนใจ จะบริจาคมาก็เชิญนะครับนะ เรารับอย่างที่บอกจำนวนจำกัดนะครับ เพื่อ ให้ผ่านพ้นวิกฤตอ่ะ หกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งครับ สามปีนี้นะครับนะ ที่มันจะเกิดวิกฤตอะไรต่างๆที่เราจะคาดไม่ถึง มาจากสงคราม สงครามโลกนะครับนะ แล้วก็ภัยธรรมชาติ ถ้าเราผ่านพ้นสามปีนี้ไปได้ก็โอเคครับนะ ชีวิตจะอยู่ยาวครับนะจะอยู่ยาว ผมเองก็ปีนี้แปดสิบแปดแล้วครับนะคิดว่านะ น่าจะผ่านได้นะ ผมน่าจะผ่านไปได้แล้วครับนะสามปีนี้นะ ผมไปดูไอ้นี่นะ ดูไอ้อะไรนะ เอ ไอ ใช่ไหม เขาบอกว่าผมจะอยู่อายุถึงเก้าสิบหกอ่ะ <laughs> ถึงเก้าสิบหกอ่ะ ผมก็ลองมาลองดูว่าเออสังขารผมดวงผม ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเอ้ยมันก็เป็นไปได้นะ ถ้าเราไม่เจ็บไม่ป่วย เออแล้วเดี๋ยวนี้พัฒนาเยอะพวกไอ้เรื่องเทคโนโลยีนะ เอ ไอ มันสามารถวิเคราะห์ได้เลยนะ ได้เลย ครับแล้วก็เอามาผสมกันครับ เอาทั้งวิทยาศาสตร์โหราศาสตร์เทคโนโลยีนี่แหละ เอามารวมกันนะครับแล้วก็เอามาเรามารวมกันว่า อันไหนมากอันไหน อันไหนผิดถูกมากกว่ากันนะครับ เราก็สามารถแก้ไขสรุปได้ครับ ครับวันนี้ก็อนุโมทนาสาธุกับกับทุกๆท่านนะครับ พรใดประเสริฐจงบังเกิดแก่ เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอบารมีพระพุทธเจ้าพระองค์ พระโพธิสัตว์กุณอิมแปดสิบสี่ปางนะครับ จงดลบันดาลให้ทุกท่านและคนในครอบครัว ของท่านนะครับมีความสุข อายุมั่นขวัญยืนนะครับ สุขใจ ปลอดภัย จากพยันตรายทั้งปวง ทำอะไรก็ขอให้ความคิดแจ่มใสธุรกิจรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ร่ำรวย แล้วก็มีความโชคดีตลอดปีตลอดไป ครับสวัสดีครับ